สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชิกกอกนะคะ ร้านเก่าร้านเดิม ป้าไทยบ้านเมื่อป้าไทยบ้านมาถึงนะคะ ก็มาแล้ว มาค่อยถือให้ก็ได้ แล้วเจ้าเลือกเลย
ไม่ต้องเลยหนูไม่อยากส่องหน้าแค่ตัวเองนิดเดียว
เอาอะไร อ๋อ
อืม
ก็ซอสซอสพริก ซอสพริกก็หมด
แล้วยายหมดหยิบเลยเนี่ยหยิบให้เขาไปคิดตังค์ไอ้นี่หนูที่อยู่หยิบเนี่ยหนูอยากได้เป็นขวดแบบนี้มันไม่มี
ใช่ มันไม่มีเหรอ ซอสหอยมีก็เป็นกระติกไหม เป็นกระติก มี
ไหนไหนแบบไหน
มันมีเป็นกระติกแกลลอนน่ะนะ
กระปุกหรือกระติกครับ
เป็นกระติกอ่ะ
ครับแต่ถ้า
เนี่ย
อันนี้ลิตรลิตรนึงครับ แต่ถ้าแกลลอน
น้ำมันหอย เอาแบบไหน
นี่แต่อันนี้ครับ เจ้าส่วนมากเจ้า เอาใหญ่
แล้วก็จะมี เอาแบบนี้ไหมผงชูรสเอาถุงแบบนี้ไหมหรือว่าเอา
เอามาเป็น
จ้ะพ่อค้า
ขวดเก่าเรามีไหมยาทิ้งหมดแล้ว
อืม เอาอะไรอีกอันนี้
ของอะไรที่ย่าเลยแหละเออนั่นแหละย่าหักนั่นแหละ
เออ เอาแบบนี้เนาะ
อืม
โอเคจ้ะ
ตาลทรายเอาน้ำตาลทรายให้สองโล
เส้นเล็ก น้ำตาลทรายสองกิโล แล้วก็
มันมีอยู่ดิ
มีอยู่เนาะเราโอ้ใช่มีอยู่ อันนี้ล่ะ
อันเดียวกัน
ไม่ไม่ตัวนี้ อันนี้ อันนี้
เออน่ะมาหยิบมาสองห่อ
สองห่อ
ตั้งชาย
ทั้ง
จ้า เส้นเล็ก เส้นเล็ก
เส้นเล็กก็มีอยู่
เส้นเอาอะไรมี มีเหลือง
มีมีเหลืองเอาแล้ว
เอาแล้วเนาะ มีเหลืองเอาแล้ว
มีขาวก็มีเส้นเล็กเอาไว้ซื้อพรุ่งนี้
อ่าโอเค
หมื่นที่สาอัดกล่องเรียบร้อย
มาซื้อผัก
คนเอาเท่าไหร่ครับ มีคนเอาเครื่องโลก
สวัสดีค่ะ
เนาะมาอีกแล้ว มาอีกแล้วได้ยังมื้อนี้
<laughs> จ้าเดี๋ยวมาแล้วจ้า
ลุงพลมาอยู่อ่ะ
เดี๋ยวให้ไหมจ้า
ลุงพลมาอยู่อ่ะ
ไม่ได้มาค่ะเพิ่นเอทานพระ
มาแต่จุ๊บเจ้า
<laughs>
เป็นอะไร
ค่ะเพิ่นเอทานพระค่ะก็เลยเพิ่นเฮ็ดฐานพระค่ะ
ฮะ
ก็เลยเพิ่นไม่ได้มาจ้า
โอ้
ก็เลยบ่ได้มาแล้วจะไม่เราเจ้าคือดุกระดอกกระเดียแท้บ่เห็นหยังบ่เห็น
เออนั่นแหละสร้างไปเรื่อยๆแม่น
ก็เบิ่งคลิปลาวแล้วก็เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
เราเฮ็ดตลอด
เอา ลาวเลยเป็นบ่แม่นแหล้วคนตั้งดุข่อยว่า
ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน
อ่า
ไปไหนเราไปซื้อมะคอบ่
เราคือดุแท้ข่อยว่า
อ่าแม่น
อ่าประเทศอันนั้นแล้วเนาะประเทศอันนี้แล้ว
เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
เบิ่งมื้อน่ะเพิ่นหยอกกันกับเมียเพิ่น
<laughs> เอาเบิ่งอยู่เนาะ
เบิ่งเบิ่งตลอด
บ่เมื่อเช้านี้
เพิ่นหยอกกันกับเมียเพิ่น
กินข้าวค่ะกินข้าวหวาน
อยากหัวโอ้ยว่าเพิ่น
จ้ะหวานเลยแหละ
เบิ่งตลอด
อืม
บ่ได้อันนั่นเด้
จ้า
ตามข่าวข่าวเราอยู่เออเป็นได้
จ้าขอบคุณหลายๆ ที่เป็น
ได้หยังนี่แล้วล่ะมัน
ได้อันแต่มาซื้อซื้ออยู่ร้านนี้ค่ะแต่พักเพิ่นยังไม่ได้เบิ่งกัน ป้าไทยบ้าน ไปนู่นแล้ว
มาหลายคนอยู่ตัวนี้
มา มาสองคนค่ะ เป็นแผนกอันขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หันค่ะ
เพิ่นขายตำบักหุ่งขาย นั่นละเนาะ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งแล้วก็เลย
เออคักแล้ว
จ้า เอฟ ซีเพิ่นเหมามา
คนก็ไปหลายอยู่บ่
กะ
ให้ลูกสาวมาว่าสิพากันไปเล่นอยู่หั่นลูกสาวมาจ้ะ
ได้อยู่เรื่อยๆบ่ จ้าไปได้
มันบ่แม่นหยังดอกคำไปนะเขาเจ้าย่านวินย่านเวียนเอารถเจ้าของไปให้
อืมกะแม่นค่ะ
รถเจ้าของไปอยากมายามใดก็มานะ
แม่นค่ะ
ลูก มาก่อนไปสิไปเล่น
ไปแล้วก็มาไม่ได้ไกลกระโดเฮ้ยไปนี่ก็คือคือ
ก็จังว่านี่แหละแต่ว่าบ่ได้ไกลแต่ว่าเราบ่อยากไปนำหมู่
อ๋อ
ไปนำลูกเจ้าของ
อ๋อ
เราอยากเราอยากจอดก็จอดเราอยากนั่นหั้นนะ
ลูกมาก่อนเนาะ จ้าแม่น
ไปนำหมู่ก็เกรงใจหมู่ได้เราสิไปจอดนั่นจอดนี่
อ๋อแม่น
ไปเจ้าของใครอยู่
แม่นค่ะ
ไปครัวเฮือนเฮาพี่น้องเฮา
จ้าแม่น
คนก็ไปหลายอยู่หรอวะ
จ้าหลายอยู่ค่ะ
อืม เบิ่งอยู่เขาเจ้านั่นน่ะ แต่ละมื้อเพิ่นก็ลงคลิปตำบักหุ่งมื้อเพิ่นก็ลงคลิปอีหยังล่ะ
อืม
เฮ็ด
อืม
เบิ่งอืม เฮ็ดเลยเนาะเราเฮ็ดอยู่บ่ซัก
<laughs>
นี่เด้อันนี้ก็ขาประจำนี่ไปตลอด
บ่ จ้า อันนี้มันเป็นมัดเท่าเลยค่ะนี่นะ
มันละสิบบาทนี่แหละ
บ่อ่ะเอามัดละมัดแบบนี้ใช่ไหม
จะเอาต้นหอมนี่ด้วย
อืม
ตำบักหุ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้นี่นี่ฮะไปลงคลิปตำบักหุ่งเพิ่นเลย
อืม ก็จะเอาแบบนี้เอาเนาะเอาแบบนี้นะเขา
เบิ่งตลอด
ใช่ใช่
ให้แล้ว
ข้อยฮะบ่มีเวียกข้อยเมื่อยเฮ็ดต้มผักไปแล้วข้อยก็ นั่งเบิ่งบ่มีแนวเล่นกัน
อันนี้ใส่
อยู่ช่องใครอ่ะ
ฮะ
อยู่ช่องใคร
จักแล้วกับป้าแตนลุงพลเนี่ย
อ๋อแสดงว่าดูช่องป้า
อ๋อช่องมันโอม
มัน อันมันมี
ค่ะ
มันมีแบบใดนี่
มันจะ
เบิ่ง
กดเข้าไปแล้วแต่แล้วคือช่องยากอะย่าที่กกอกอะนะ
โอ้
ค่ะกดเข้าไปแล้วก็เว้ากดเข้าไปช่องย่าที่กกอกมันก็จะเด้งขึ้น
เออ อ๋อ
มันก็จะมาเลยมาแต่เรื่อยๆจ้าแต่เบิ่งเฮาลุงเฮาป้าก็ดีแล้ว
โอ้ อาก็เบิ่ง
ถ้าเพิ่นได้รายได้
จักเบิ่งตัวใดในเฮ็ดข่อยในเฮ็ดบ่เป็นเออ
<laughs>
ว่าไปซื้อนี่แหละเฮ็ดบ่เป็น
อ่าแต่เบิ่งแล้วมันก็
เอาเฮ็ดเป็นบ่เอาเฮ็ดให้
เฮ็ดไม่เป็นยายเฮ็ดเป็นเราเฮ็ดเป็นกดติดตามนะ
บ่
ป้าไทยบ้านทำเป็นแต่ค่อยก็ไม่เป็นนะให้ไงให้ป้าไทยบ้านทำให้
ติด
จะกดติดตามทุกค่อยเนี่ยป้าไทยบ้าน
เออทำให้หน่อยทำ
ได้ป้าทำเป็น
ติดตาม ทำ
ค่ะ
ทำให้เป็น
จ้า
เป็น ห้าสิบเลยเนาะ
จ้า อันนี้เอาไหมเนี่ยผักอันนี้เอาไหม เอาเดี๋ยวเด้อเอา
นี่ขายยังไงกี่บาท
ขายยังไงคะสิบบาทเหรอคะเนี่ยนะสิบบาท
จ้ะอันละสิบ
อันนี้เป็นอันนี้สองมัด
ลงให้ช่องอันนี้ก็ได้ของทั้ง
ยาที่กกอก
นั่นแหละจะได้ดูทั้ง
ค่ะ
อืม
เรา เราจะได้ดูอันนี้ด้วยอันนั้นด้วย
ยา
จ้า
กกอก ยาที่กกอก
แล้วก็กดเวลาดูก็กดถูกใจนะ กับแชร์
จ้านั่นแหละแม่น
แค่นั้นแหละทำเป็นแค่นั้น
จ้า
กดถูกถูกใจแล้วก็ทำกดแชร์
จ้าก็ดูเถอะ
แชร์โพส
อย่างน้อยก็ห้านาทีขึ้นไปก็
โอ้ยกว่านั้นอีกแล้วเนาะนั่งเล่นอยู่เบิดมือ
เห็นแล้วนะ กว่านั้นอีบ่ จ้า
<laughs> นั่งนั่ง
ว่านั่งเบิ่งอย่างนั้นเลย
มือ
พูดไม่ไปนะย่าแต่พิมพ์มันไป
อ๋อ
มันก็ไปอยู่นะแต่ว่ามันชอบมันชอบไม่
นี่ไง
เขียนไม่เป็น
ยาชีกกอกก็ กดเข้าไปติดตามเปิดเลย
จ้ะกดไปเลย
แล้วกดติดตามผมก็เลย
จะเห็นเจ้าเลยแหละมันนี่พ่อว่ <laughs> จะเห็นเจ้าขึ้นเลยแหละ
ฮะ
เออย่าจะลงคลิปอ่ะ
จ้า ลงคลิปแล้วขึ้นแล้วค่อยแล้วค่อยเห็นเจ้า
นี่นะ ถ้าเห็นป้ายแบบนี้นะไปแบบนี้ แล้ว
ลงคลิป
จ้ะ
ก็กดแบบนี้ เนี่ย ถ้าจะติดต่อย่าโทรมาเบอร์นี้เลย
จ้ะ
อืม
เนี่ย จะมีแต่ช่องย่าที่ อันนี้ช่องที่
มือมือของลุงพลป้าแตนเด็ก
กดช่องย่าที่ต้องกดช่องป้าที่บ้านด้วยมา
มาช่องป้าไทยบ้านด้วย
เออก็กด เออก็กดเลยก็กดให้หน่อยแต่นี่มันทำ
หาเพิ่นเป็นงาน
จ้า
ไม่เป็น
มือได้เพิ่นเป็นงาน
มางานบ่คะวันที่ สิบธันวาค่ะเป็นงานฉลองปู่งานใหญ่
กดจะได้ดูทุกคนไง
โอ้ยไก่พวก
จ้า งานฉลองปู่บ่
ทำให้เลยจะได้ดูทุกคนนั่นแหละ
แต่ไปไวๆนี่ก็ไปธรรมดาได้ค่ะจ้า
จะได้ดูทั้งทั้งหมดนั่นแหละเนาะ
จ้า
อะไร
จ้าไปไหว้ปู่ไปเมื่อเลิกก็ได้ค่ะ ไปวันไหนก็ได้ไหว้ปู่
ก็กดติดตามปุ๊บ
คนหลายอยู่บ่เนี่ย
การได้เลยค่ะ
จ้านั่นแหละ ทำทำให้ทุกคนเลยเวลาเราอยากดูของใครก็ดูก็ดูทั้งหมดนั่นแหละ
จ้า
อันดอกไม้นี่ก็ยังงามคือเก่าอยู่บ่ลุง
ไม่ไปทำอะไรดูทั้งวัน
ดอกไม้บ่มีงามก็ดอกค่ะเพราะมีแม่นยามหนาว
ไม่มีอะไรการอะไรดู
อืม
ถ้ายามหนาวมันละงาม
ตอนเราข้อยไปตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ใหม่มันงามนะ
แมนค่ะ ตอนนั้นมันเป็นยามหนาวค่ะ
อืมไปถ่ายรูป
แล้วกดแล้วกดเข้าไป
จ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าชิ กกอกนะคะสักสิบนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ